สวัสดีครับ ผมได้หน้าจอ Monitor ยี่ห้อ UGEE มานะครับ เป็นหน้าจอที่สามารถเขียนได้ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น หน้าจอแรกที่ผมจะได้เขียนบนจอจริงๆนะครับ หลังจาก ห่างหายจาก การทำพวกงาน 2D 10 กว่าปีนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะได้เขียนบ่อยขึ้น ผมจะแบ่งออกเป็น2ตอน ตอนแรกก็คงจะเป็นเน้นเรื่องของ 2D ให้ดูเรื่องเส้น แล้วก็เรื่องของ สีนะครับ ตอนที่2ก็จะเป็นเรื่องของงาน 3D นะครับว่าการปั้นด้วยปากกาเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวก็มาดูการทำงานเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดงานที่ผม เขียนไว้นานแล้วนะครับ จะเอาไปทำสติกเกอร์ลายนะครับ แต่ยังอยู่ในขั้นตอน ร่างแบบ นะครับ นี่ผมก็จะเอาแบบที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ จะให้ดูเรื่องของเส้น นะครับ ว่าเขียนด้วย ปากกาบนจอเนี่ยเส้นดีไหม แต่ก่อนอื่นผมแนะนำว่า เขาจะมีแถม ถุงมือมาให้นะครับ การใส่ถุงมือนี่ก็ อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดนิดหน่อย นะครับ แต่ว่า จะทำให้เราเขียนลื่นขึ้น เพราะว่า มันจะช่วย สัมผัสกับตัวหน้าจอแล้วลื่นนะครับ ไม่ติด เพราะว่าด้วยตัวมือเราอาจจะมีเหงื่ออะไรนะครับ ทีนี้มาลองเขียนเส้นดูนะครับว่า โอเคไหมนะครับ ที่ผมชอบจากที่ ลองมานิดหน่อยนะครับ ปากกา สังเกตนะครับ ปากกาถ้ากดปุ่มล่างนะครับ ถ้าตั้งไว้สำหรับกดปุ่มล่าง สามารถเปลี่ยนเป็นปากกากับยางลบได้ทันทีเลย สะดวกมากนะครับ เปลี่ยนเป็นปากกานะครับ ตั้ง เป็นปากกา ผมจะลองวาดเส้นดูนะครับ ทำไกด์สีไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ดูดไกด์สีนะครับ เขียน ครับ ไซส์ของ ภาพก็ ความละเอียดไม่สูงหน่อยเพราะเป็นสติกเกอร์ลาย จะเห็นว่ามีน้ำหนักแล้วก็ นิ่งมากนะครับ เห็นไหมครับ เส้นนิ่งแล้วก็น้ำหนักดีมากเลยทีเดียวครับไม่ต่างกับใช้พวก ที่เป็น กระดาษเลยนะครับ มาดูเส้นยาวๆคือ ถ้าเราใช้บนที่เป็นกระดาน มันอาจจะต้องวาดให้เร็วเพื่อไม่ให้เส้นมัน เกิด เป็น เส้นหมายถึงว่าเส้นมันจะต้อง ให้ตรงที่สุดอาจจะต้องวาดเร็วแต่ สำหรับหน้าจอตัวนี้นี่สามารถวาดช้าๆได้เลยนะครับ เส้นก็นิ่งหรือยิ่งวาดเร็วก็โอเคนะครับจะทำให้เส้น smooth มากขึ้น เห็นไหมครับ วาดปุ๊บ นะครับ เส้นนิ่งมากนะครับ แล้วการวาดรูปเราก็อาจจะต้องหมุนนะครับหมุนให้ได้มุมที่มือเราวาดถนัดนะครับ เอาโดยประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้มา ก็แค่ลบเส้นที่มันตัดกันนะครับ ที่เราวาดให้มันตัดกันนี้เพื่อให้ได้เส้นที่มันต่อเนื่องนะครับทีนี้เราก็ลบเส้นที่ตัดกันก็ง่ายมาก คลิกปุ่ม ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นยางลบเลย นะครับยางลบ แล้วก็ลบ นะครับ ต้องไปตั้งยางลบก่อนนะครับให้เป็น ลบแบบเวกเตอร์นะครับ ทีนี้ก็คลิกปุ่มได้ละเป็นปากกาเป็นยางลบนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ แล้ว โอเค ลองลบ ดู โอเคนะครับ แค่สะกิดเส้นนิดเดียวนะครับลบออกไปเลย ไม่เอานะครับลบออก ก็คงไม่ได้เก็บเนี้ยบมากนะครับเก็บระดับหนึ่งให้ดูเป็นแนวทางนะครับทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องของสีนะครับว่าโอเคอาจจะสงสัยว่า สี ลงแล้วจะเป็นยังไงนะครับปกติมากเลยครับลงเหมือนที่เราใช้พวกที่เป็นแบบกระดานทั่วไปนะครับ อาจจะได้ความรู้สึกที่ดีกว่าด้วยนะครับ ผมขอสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาก่อน นะครับแล้วก็ เลือกเทสี นะครับ ขอดูดสีหน่อยเราก็จะใช้โซนสีเนื้อ ดูดสีมาแล้ว นะครับ เลือก เดี๋ยวดูก่อนหมดปากกาโอเค เลือกไม่ถูกหมวดปากกาได้แล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของสีละผมเทสีเนื้อที่หน้าไปนะครับมาดูสีที่จะใช้มันหัวบัตรนะครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาก่อนกันมันทับกันนะครับ select area ไว้นะครับ select area ไว้เวลา paint ลงไปมันจะได้ไม่เกิน นะครับ แต่มันจะได้ความนุ่มกว่า เลือกเป็นแบบหัวบัตรนะครับ soft ผมดูดสีแก้มมานะครับลองที่เป็นแบบหัวบัตรดู นะครับ เลือกเป็นหมวดปากกานะครับเปลี่ยนหมวดเป็นปากกา ดูดสียัง โทษทียังไม่ได้ดูดสีทีโอเคได้ละ เห็นไหมครับแก้มแดงๆอยากได้แค่ไหนขยี้เข้าไปนะครับน้ำหนัก โอเค ได้แก้ม อมชมพูมานิดนึงละทีนี้เปลี่ยนเป็นหมวดปากกานะครับ เห็นไหมหมวดปากกาปุ๊บ ปรับปึ๊บ โอเคอยากจะได้แบบ soft หน่อยไปที่ยางลบนะครับเปลี่ยนเป็นแบบ soft นะครับจะได้ความนุ่ม เยอะหน่อย เดี๋ยวซูมขึ้นอีกนิดนึง นะครับให้ดู นะครับให้ดูว่า ปึ๊บเป็นยางลบ ลบออกก็จะเห็น พื้นข้างล่างที่เป็นสีหน้าอยู่นะครับลบออกไป เห็นไหมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ จะเพิ่มมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ P เพิ่ม เปลี่ยนอย่าลืมนะครับเปลี่ยนปากกา ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ นี่แบบคมเส้นคมเส้นฟุ้งก็เลือกแบบบัตรนะครับ ใต้ปากสักหน่อยนึง เห็นไหมใต้ปากสักหน่อยนึง เปลี่ยนเป็นยางลบนะครับยางลบ โอเค ลบอีกนิดนึงให้มันบางลง บางลง นี่คือ การลงสีโดยประมาณนะครับ ง่าย ถ้าใครเคยใช้ที่เป็นกระดานอยู่แล้ว มาใช้แบบเป็นหน้าจอ จะยิ่งง่ายขึ้น เยอะเลยนะครับ ก็ ผมไกด์เรื่องสีไปแล้วด้วยก็น่าจะ จบเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอน2นะครับจะเป็นเรื่องของ TD นะครับ